ครับก็นานพอสมควรนะครับที่ไม่ได้เอา คลิป หรือภาพบรรยากาศ ในลำน้ำโขงนะครับมาฝาก แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนี่เลยนะครับนานๆก็เอามาลงให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันไปถึงไหนหนุ่มบึงกาฬบ่าวบึงกาฬสะพาน ในลำน้ำโขงใกล้จะเปิดใช้หรือยังตามนี้เลยครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้เอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้ง4เสาเลยนี่เลยครับ1 2 3 4นะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมก็สวยงามนะครับสำหรับ บรรยากาศในลำน้ำโขง ก็รออย่างเดียวนะครับรอเปิดนะครับแต่ว่าก็ เสาก็ยังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับไอ้รั้วนะครับรั้วในลำน้ำโขง เขากำลังดำเนินการอยู่สำหรับตัวรั้วนะ ก็เหลืออย่างเดียวนะครับในลำน้ำโขงรั้วอย่างเดียวหรือราวสะพานนั่นแหละนะครับ กำลังดำเนินการอยู่ อันนี้เพียงแต่เขารอ จะรื้อแค่นั้นเองตัวที่ชนกันที่ตัวแบบนี้นะ ก็เทปูนเทอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม เสาแคนตกลงแล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมสีเหลือง เสาแคน แต่ตามรูปตามแบบเป็นสีขาว แต่พอออกมาก็เป็นสีเหลืองก็ไม่รู้นะครับ สีเหลืองก็สวยนะครับ รูปแคน เสาสีเหลือง เป็นรูปแคนนะครับ น่าจะ แข่งเรือนะครับกว่าจะเปิดใช้งานได้นะ ประมาณโน่นแหละนะครับแข่งเรือโน่นแหละถึงจะเปิดใช้การได้ สะพาน ทำตรงโน้นตรงนี้ก็รอให้ปูนแห้งปูนอะไรอีก คงน่าจะประมาณแข่งเรือแหละกันยาตุลา ประมาณโน้นเลยครับถึงจะเปิดใช้งานได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ แล้วแต่นะครับเราก็ดูไปของเราเรื่อยๆนะ ตกลงแล้วเสา แคนก็สีเหลืองนะครับเสาแคน สีเหลือง ตัวเสาก็จบแล้วนะครับแค่นี้นะหมดแล้วนะครับสำหรับเสานะ จบแล้วนะครับ สีเหลือง แต่ที่เป็นลูกแคนก็ตัวข้างบนแค่นั้นแหละตัวข้างล่างก็ คล้ายๆกับแคนแต่ตัวข้างบนก็เป็นแคนนะครับ ปลายเสาก็เป็นรูปแคนนั่นนะ วันนั้นเจอผู้รับเหมาบอกว่ากำลังเร่งเต็มที่ว่าอย่างนี้นะครับมาเร่งได้ไงเดี๋ยว เห็นเขาบอกว่า ไม่ขยายสัญญาแล้วนะทีนี้ก็ ปรับกันละไม่รู้ว่าวันไหนเดือนไหนมาปรับกัน นะครับ ก็คงเสร็จก่อนปรับนะส่งก่อน บางตัวที่ยังไม่เสร็จ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ปกติก็งาน จะเสร็จตรงนู้นตรงนี้โอเคเขาก็ส่งก่อนนะครับกว่าจะมา ตรวจมาอะไรก็เป็นเดือนนะครับก็ บนพื้นดินก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับรั้วนะนี่เลยนี่เลยนะครับ โอ้รถขึ้นไปจอดข้างบน แต่เหลืออยู่ในลำน้ำโขงนะครับเขาก็ทำเสาของใครของมันนะ ไม่ได้ทำรวมกันกับเหมือนกับตัว บนพื้นดินนี่ทำเจ้าเดียวแต่ว่า ตัวเสานี่คงจะเหมากันเรียบร้อยแล้วเสาใครเสามันนี่แหละนะตัวที่จะมาทำ ราวหรือรั้วนะ ช่วงนี้ก็กำลังทำรั้วทำราวกันนะครับสำหรับ สะพานในลำน้ำโขงนะครับ ก็เหลือแต่ ก็เหลือ แต่ในลำน้ำโขงนะครับสำหรับราวสะพานหรือรั้วสะพานนี้นะ ถ้าลำน้ำโขงเสร็จก็โอเค ตีเอาไว้2 เดือนอ่ะ2 เดือนก็กว่าจะเสร็จก็เดือนไหนอ่ะเสร็จแต่ก็คงไม่เกิน อย่างละน่าจะไม่เกินเดือน พฤษภาหรือเดือนมิถุนาก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะราวสะพานนั้นจบแล้วก็จบเลยนะครับ สวยนะครับสำหรับสะพานเมืองในลำน้ำโขงนะครับ เลยนี่เลย ตกลงแล้ว ก็สีเหลืองนะครับเสา เอาภาพบรรยากาศล่าสุดสะพานในลำน้ำโขงมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันแต่เราบนพื้นดินกับสะพานก็โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ มีข่าวแว่วมาบอกว่าข้างบนจะลาดยางว่าอย่างนี้นะ ตัวสะพานในนั้นหรือใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ เห็นคนข้างในเขาพูดให้ฟังว่าจะลาดยางในนั้นตั้งแต่ต้นจนจบว่าอย่างนี้ ลาดยาง เทซีเมนต์เสร็จแล้วไม่พอจะลาดยางอีกทีหนึ่งว่าชั้นหนึ่งว่าอย่างนี้นะ โอ้ ถ้ามาลาดยางก็ไม่รู้ แต่ก็คงแป๊บเดียวนะครับ คงไม่นานหรอก ใช้รถลาดลาดลาดก็ไม่นานเท่าไหร่ ก็คงเสร็จนะ ขนาดยาวๆ เขายังทำเสร็จเลย อันนี้ 1,300 เมตรอะนะ 1,280 เมตร กับ 300 อะนะครับ แล้วความยาวสะพานในลำน้ำโขงทางซ้ายทางขวานะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะ แต่ในลำน้ำโขงแท้ก็น่าจะประมาณสักเท่าไหร่ละ เสาสี่ต้น น่าจะประมาณ 700-800 เมตรนะ <coughs> ถึงไหมนะ ไม่ถึงด้วย ตรงนี้มันแคบด้วยนะครับ <coughs> น้ำโขงตรงนี้ให้มันแคบนะครับ ไม่เหมือนกับช่วงบึงกาฬ ปากซัน โอ้ ถ้าช่วงนี้โอ้ ไกลมากๆ เลย แต่อันนี้น้ำโขงช่วงนี้แคบนะครับ ก็เลยอาจจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ หนุ่มบึงกาฬก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นระยะนะครับ ถ้ายังไม่เปิดนะ เป็นรูปแคนนะครับ ตัวเสาตรงปลายนะ เป็นรูปแคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม